ไอ้ไปเก็บไฟครับอ่ามาอ่านี่หนึ่งเดียวโปโลครับตาจอดมามาแล้วหรือบ่เก็บแล้วบ่
หือ
อ่ะเดี๋ยวลงเครื่องบ่อ๋ออ่ะเป็นไง
บ่บ่ ยังบ่ได้เก็บอยู่
ยังจะเก็บเลยนี่ก็ว่าธรรมดาเลย
อันนี้ลูกชายแล้วนะ
นี่ลูกไส้ล่ะได้ล่ะหน้าตาดีนะครับหล่อนะครับหนุ่มโปโลนะครับ
โสดว่า
ยังโสดไหม
โตแล้วเนาะ
เน
เอ้
เน่
ย
สนใจติดต่อครับคุณทำบุญเมืองได้นะครับโอเคจะไปไหนไปหน้าวะ
บ่สิไปเอาพริกให้เขา
เอาบักพริกอ่าโอเคโอเคส่งบักพริก
พี่หยัง
หือ
ส่งบักพริกเลยครับ
เขาสั่งเขาสั่งน่ะ
มันไม่ธรรมดาเลยครับนี่โอ
โอ้ไปเอาพริกแห้นอยู่อยู่ในพี่นาง
้
เออในบ้าน
เออ ส่งบักพริกหน่อยหลายเศร้าเริ่มแต่นี่ขึ้นไป
โลละร้อย
เออพูดโลละลอย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้เลย
จำนะ เออใครสนใจติดต่อนี่
แบบแบบแห้งหรือแบบ
แบบแห้งครับ
แดงแห้ง
มี
แบบแห้ง
เดี๋ยวมีตัวอย่างเอามาให้ตานี่ให้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะมาขายให้
แบบแห้งเอามาเด้อเดี๋ยวตาจอดกลับมานี่ล่ะ
กลับมาเอามาเลยส่งส่งไปไหนมานี่ส่งไปไหน
นี่ส่งอยู่บ้าน
อ๋อ
ถุงหนึ่งมื้อนี้
นะ
มื้อมื้อวานเอามามื้อก่อนเอามาให้เขาสอง
สอง
กิโล
สองกิโลสองร้อย
อืม
โลละร้อยอ่าเดี๋ยวเสียวนำเด้อเดี๋ยวจะอุดหนุนนำมันบอกเป็นไผอื่นไกล
อืม อืม อืม
โอเค
โอเค
เด้อเด้อไม่ธรรมดานะครับรับมุกได้ดีมาก